สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ กับดวงความรัก นะ ประจำเดือนกรกฎาคม มาเรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไง อืม พื้นฐานทั่วไปเลยนะ ดวงความรัก ชาวราศีธนู ในของเดือนนี้เนาะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนนะคะ มันจะชัดเจน อืม อะไรที่มันทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาเดี๋ยวคุณจะแก้ไขปัญหาได้ ถ้าคุณรอใครมาง้อเขาจะมาง้อนะ อ่ะมา คนโสด คนโสดเนี่ยอาจจะคนโสดหรือว่ามีคนคุยเนาะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนประมาณนี้ อ่า ในไพ่เนี่ยบอกว่า คุณอาจจะดีลกับใครบางคนที่ อืม เขายังไม่สามารถให้สถานะที่ชัดเจนกับเราได้ อ่า บางคน คาดหวังมากเกินไปนะเนี่ย ทำให้แบบผิดหวัง ทำให้เสียใจ ทำให้เศร้าซึมจนไม่เป็นอันจะกินอันจะนอน อือฮึ แต่ว่า ถ้าคุณน่ะเด็ดขาดนะ เด็ดขาดชัดเจน บอกเขาคุยเขาคือคุยกันไปเลยว่าเราคุยกันฐานะอะไร ทำไมเราคุยกันแบบมานานแล้ว ทำไมความสัมพันธ์เราไม่ได้แบบพัฒนาอะไรเลย นะ ตอนนั้นแหละคุณถึงจะได้ความชัดเจน จากเขาคนนี้ ถ้าเป็นคนไกลเนี่ยเขาก็จะนิ่งเฉยก่อนอาจจะคุยบ้างไม่คุยบ้างแต่เขาจะส่อง เขาจะเข้ามาส่อง เหมือนคนคนนี้เขาจะ เขาเรียกว่า ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนอีโก้สูง คือเอาตัวเองเป็นหลัก เนี่ย แต่พอลึกๆแล้วเขาก็กลัวว่าจะเสียเราไปนะ เขาก็กลัวว่าวันหนึ่งเขาจะเสียคุณไป เออ เขาอาจจะแบบ มาเสียใจภายหลังก็ได้ แต่เขาก็ยังจะไม่ทำอะไร เนาะ ถ้าจะ action จะเป็นฝ่ายคุณเองที่ต้อง action ว่า เราเป็นอะไร เราคุยกันมานานแล้วอะไรเงี้ย ง่ายๆแหละคือเหมือนเราต้องเป็นคนที่ขอ เหมือนเราต้องขอร้องเขาอะว่า เฮ้ย เราคุยกันสถานะอะไร แบบไหน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เออ คนมีคู่ก็ยัง ไอ้คนมีคนคุยก็ยังไม่ชัดเจนเนาะ ก็ยังนิ่งๆเฉยๆ แต่ถ้าอยากได้ความชัดเจนก็คือให้เราคุยในไพ่ใบนี้แล้วคุณจะได้ เพราะลึกๆเองเขาก็กลัวว่าเขาจะเสียคุณไป อืม ต่อไปคนมีคู่ดีกว่า คนมีคู่มา เดี๋ยวนะคะ ในส่วนของคนมีคู่ ช่วงนี้อาจจะ เขาเรียกว่า ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์ ไม่ค่อยมีเรื่องพูดจา ไม่ค่อยมีเรื่องไถ่ถามคุยอะไรกันสักเท่าไร นะ กับคู่ของคุณ แต่ใด ๆ คือเป็นคู่ คู่กันน่ะแหละ มีโอกาสไป อ่า แต่งงานมีครอบครัวมีลูกมีบุตรกันได้ เหมือนมันนิ่งแล้ว เหมือนมันอยู่ตัว เหมือนมันรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้ว สำหรับคนมีคู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ปัญหามันก็จะวนลูปอยู่เดิมๆ จนทำให้คุณสองคนเนี่ยเข้าใจกันแล้ว รู้ไส้รู้พุงกันก็คือ อ่า มันเป็นเรื่องปกติไปแล้วของพวกคุณทั้งสอง พวกคุณก็เลยอาจจะแบบนิ่งๆเฉยๆ ยังไม่ได้มีอะไรหวือหวา แต่ถ้าคุณน่ะ คิดอยากจะแต่งงานอะไรประมาณนี้ คุณก็จะได้เนาะ เหมือนคุณทั้งสองคนก็พร้อมแล้วแหละ คุณก็ เป็นคนที่ดูแล support เป็นคนดูแลเขา เป็นคน take care เขาตลอด คือเป็นแม่บ้านแม่เรือนได้แล้ว เขาเองก็แบบมีหน้าที่การงานมั่นคง ค่อนข้างที่จะมั่นคง สามารถดูแลคุณได้ เออ ดี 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 ดีเลยแหละ เนี่ย เนี่ย อืม เนี่ย แต่ว่าในส่วนตัวเขาแล้วเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานแล้วแบบ ค่อนข้างที่จะเดินทางไปนู่นมานี่เยอะบ่อย เนาะ เออ เป็นคนที่ชอบทำมาหากิน เป็นคนที่ชอบหาเงิน อืม แต่ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นอะไรได้ อยากจะ แต่งงานได้ อยากจะขอคู่ของคุณแต่งงานได้ อ่า คุยกันตกลงกันเราแต่งงานกันไหม มีลูกกี่คนอะไรเงี้ย ได้นะคะ ชาวราศี อ่า ธนู เออ เนี่ย ได้ดีค่ะ คงที่มั่นคง คนมีคู่ อืม ไม่ได้มีอะไรไม่ดีนะคะ ปัญหาก็ไม่ค่อยมี เป็นคู่ที่เหมาะสม อ่ะ ต่อไปคนที่มีครอบครัวแล้ว อืม อืม คนที่มีครอบครัวตอนนี้ก็อยากจะ เขาเรียกว่า อยากจะสร้างครอบครัวให้มันมั่นคง ให้มัน แข็งแรง ให้มันแบบ สมบูรณ์สักที บางคนอาจจะ อยู่ด้วยกันแล้วอะไรประมาณเนี้ย อ่า แต่เหมือนว่าคุณกำลังมีเรื่องกังวลอะไรบางอย่าง น่าจะเป็นเรื่องการเงินคู่ของคุณเนาะ มือที่สามไม่มี ปัญหาในชีวิตคู่ของคุณตอนนี้คือเรื่องของเงิน แต่จริงๆแล้วไม่ได้ขาดแคลนเรื่องของเงินเลย มันเป็นแค่สิ่งที่คุณคิดวาดฝันเอาไว้ เหมือนแบบวางแผนอนาคตแล้วมันทำให้เกิดความเครียดแล้วคุยกันแล้วก็แบบ อ่า เอาไปเป็นความคิด เอาไปเป็นเขาเรียกว่าอะไร ภาระทางความรู้สึกความคิดมากขึ้น นี่แหละ แต่ถามว่าความรักดีไม่ดีนะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีธนูคนมีคู่ แต่ว่าคุณค่อนข้างที่จะวิตกกังวลคิดมากนั่นแหละเรื่องอนาคตเนาะ แต่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะ สิ่งที่คุณคิดเอาไว้ทั้งสองคน เนี่ย เหมือนพวกคุณก็ช่วยกันสร้างอยู่แล้ว แต่เหมือนยังไม่ได้แต่งงานใช่ไหม เออ ถ้ายังไม่ได้แต่งก็จะได้แต่งนะ ไม่ต้องกังวล แอบมีความกังวลเล็กๆน้อยๆ อ่า นั่นแหละ แล้วก็จะ จะมั่นคงขึ้นกว่าเดิม ถ้าใครที่แต่งแล้วก็หลักๆเลยก็คืออยากประสบความสำเร็จเรื่องของการเงิน อืม เนาะ แต่เดี๋ยวไม่นาน ก็จะได้อย่างที่หวังนะคะ ชาวราศีธนูยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ